เฮ้ยเมนดี้พวกเรานั้นจะทำคุกกี้ได้หรือเปล่าทุกคน
หมายถึงทำแกะน้ำตาลเหรอ
เออมาแกะใช่พูดผิดมาแกะน้ำตาลได้เปล่ามินดี้มา
คุกกี้อะไร
น่ากลัวมากเลยอ่ะเฮ้ยน่ากลัวอย่าโดนนะมินดี้เฮ้ยพวกจะทำได้หรือเปล่า
แกะคุกกี้ วิ เร็วด้วยอ่ะ
มินดี้อย่าลืมนะพ่อจะต้อง
ไม่เป็นไรอันนี้วงกลม
พ่อต้องออกจากที่นี่นะเข้าใจหรือเปล่ามินดี้
ดูดิฉันทำครักไปหนึ่งเลยอ่ะ
เฮ้ยน่าระวังพ่อต้องออกจากที่นี่
ได้ว้า
เออ
เสียสี
ปลอดภัยไปแล้ว
อะไรอีกอะ ทำอีก
เฮ้ย
ทำอีก
เพราะทำไมของเราพังอ่ะมินดี้อย่าลืมนะเพราะต้องออกจากที่นี่ไป
ก็เข็มของเธอไปโดนอีกอัน
เพราะต้องออกจากที่นี่ไปเข้าใจหรือเปล่ามินดี้
อ่า
ฟังนะดีป่ะที่เราได้เออันง่ายสุดอ่ะดีป่ะ
I used to play this game before.
Yes.
อ๋อฉันปลดล็อกแค่นี้เราต้องมีเอ่อ เอ่อเงินเยอะกว่านี้
สวัสดีนะทุกคนวันนี้พวกเราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า
ที่จะปลดล็อก
Dalgona Simulator
ใช่แล้ว
ซึ่งพวกเรานั้น
ฮะ
ต้องแกะน้ำตาลทั้งวันไม่งั้นจะตาย ไม่งั้นจะตายนะทุกคน
หมายถึงถ้าเกิดมันมันควักพวกเราจะตาย
ยากกว่าที่เราคิด ใช่แล้ว อย่าโดนน้ำดิ สตรีกเราสูงอยู่ แล้วจะยากขึ้นแบบมีโมนาลิซา อะไรคืออัปเกรด อ๋อนี่ไง store square เออ เราเอา square ละ อ๋อทำไมเรา ทำอ๋อ ทำไมเราซื้อไม่ได้อะ อ๋อต้องทำไปก่อน Yes
ง่ายมาก
เออดีนะที่ไม่ตายโนชั่มดิ
ใช่ไม่งั้นพวกเราตาย
ต้องทำแบบนี้อีกประมาณยี่สิบทีอะ ต้องทำแบบนี้อีกยี่สิบทีเราถึงจะออกจากที่นี่ได้มาถึงปลดล็อกอันต่อไปแล้วออกจากที่นี่
จริง
นี่
โอเคโหนานมากเลย แกะน้ำแข็งแกะเออไม่ใช่ไม่ใช่แกะน้ำตาลไปทั้งวันแน่เลย แกะคุกกี้ยังไงกัน
ต้องเก็บประมาณหนึ่งร้อยบาทสำหรับอัปเกรดแรกกับดิ อย่าลืมนะเพราะต้องเก็บน้ำตาลไปเรื่อยๆเพราะถึงจะออกจากที่นี่
หนึ่งร้อย
เรามาเปิดคุกกี้อันใหม่กัน โอ้โอ้ตั้งใจหน่อยมินดี้ตั้งใจหน่อย
ไม่เป็นโดนอะไรเลย
แข่งกันใครแกะน้ำตาลก่อนถึงยี่สิบมาแข่งกันอย่าพึ่งนะ
หนึ่งสอง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง หนึ่งสองสาม แข่งกันอยู่ yes มามาดูกันใครถึงยี่สิบก่อนตอนนี้เราสิบเอ็ดเหมือนกัน
มา มามามาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
มาดูกัน มาหมูเด้ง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  มามาหมูเด้งถึงแล้ว ไม่เกิน
เออจริง
เฮ้ยไม่เสี่ยงความตายแล้วเนี่ย มาใครถึงสิบสามก่อนเราถึงสิบสามตั้งนานในที่สุด โอ้โอ้ yes เราถึงแล้ว ทุกคนถ้าทุกคนไม่รู้เราสามารถโกงในการ เพิ่มเอ่อคุกกี้ที่ถูกแกะในการอัปเกรด stat นะทุกคนอัปเกรด stat จะคูณสองทุกอย่าง เย้เราแกะคุกกี้ไปสิบหกอันแล้วมินดี้ ว่าไง ฮะเธอก็รู้เหรออัปเกรด stat เพื่อเพิ่มคูณสองอะ
แล้ว
รู้ๆตอนนี้เรากำลังนำหน้าเธอแล้วถึงสิบเจ็ดแล้วนะมินดี้
โหเร็วจังเลยอ่ะ
Yes sir โอ้ gift
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ได้เงินเอ้ยเราได้เงินตั้ง หนึ่งพันบาท เรารับเกรด stat แล้วเงินมันอาจจะไม่ค่อยเยอะสำหรับตอนนี้แต่ดีอะ อยากคุย ตอนนี้เราเออตอนนี้เธอขุดเราสิบแปดอันเราขุดเรายี่สิบเอ็ดอันนะมินดี้เราชนะ
ฉันได้เนี่ย
เออแต่เออเราเก็บแล้วมินดี้เราชนะเธอเราแกะคุกกี้ไปเอ่อยี่สิบเอ็ดอันก่อนเธอ
แกะน้ำตาลแกะคุกกี้อะไร
แกะน้ำตาลโบเชล
คุกกี้คุกกี้ มันแกะน้ำตาลมันแกะคุกกี้ได้เหรอ
อ๋อแกะน้ำตาลไงมินดี้คุกกี้อะไรเฮ้ยเราปลดล็อกกันใหม่อ่ะ เราปลดล็อกอันใหม่อ่ะดื้อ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 เราปลดล็อกไอเออเหมือนเรียกอะไรนะ
ดู ดูดู
ไออันต่อไปอะดูตรงไหนนี่ไง square มายากขึ้นหน่อยแต่เรารู้สึกเหมือนง่ายขึ้นอะ มันง่ายขึ้นอะ ดีกว่าด้วยได้เงินเยอะกว่าด้วย ไม่ได้โบนัสด้วย อุตส่าห์ทำงานมาตั้งเยอะ Yes เราแกะไปแล้วสี่สิบแปดอันนะมินดี้เธอ
ฮะ
Earn five star เอออันนี้ดีโคตร โอ พี Earn five star every five second เออโกโกวาช่วยเพิ่มโกโกวาช่วยเพิ่มการทำคุกกี้ของเราโกโกวาช่วยเพิ่มตรงนี้เธอเห็นป้ายรูปเอ่อคุกกี้ umbrella ช่วยเพิ่มแกะน้ำตาลที่เราแกะไป เนี่ยเราแกะไปแล้วแปดสิบหกอันเนี่ยโคตรโกงแหละแปะไปแล้ว
ง่ายจัง
แกะไปแล้วเก้าสิบเจ็ดอัน ง่ายขึ้นเรื่อยๆ
สามร้อยเลยเหรอ
ตอนแรกยากได้เงินน้อย easy เกิน เป็นเกม เอ เอฟ เค ได้เลยอ่ะมันดี เพราะว่าแบบเมื่อซื้ออัปเกรดตุ๊กตามันทำให้เอง แต่เราได้เงินไง อยากจะเป็นคนที่เก่งสุดก็ต้องแกะน้ำตาลยี่สิบสี่ชั่วโมง ง่ายเกินเธอแกะไปแค่สี่สิบเก้าคุกกี้เหรอเราแกะไปแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบสามอันเราเป็น Mad Crazy Cookie bro จะกินคุกกี้ให้หมด
คุกกี้อะไร น้ำตาลเหรอ
ไม่ไม่ไม่
เธอจะกินน้ำตาล
เราแข่งอยู่กับเธอเราหยุดไม่ได้
เธอจะกินน้ำตาล
อันนี้เราก็หยุดได้แล้วแต่เราทำอันนี้น่าจะดีกว่า
กวน
เออ increase stat yes sir ตรงมันกลมเสร็จแล้วมันก็ออกเออเราปลดล็อก shape อันใหม่อ่ะเราปลดล็อกไอ้ triangle อ่ะ yes sir เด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 อันนี้ง่ายยิ่งเข้าไปใหญ่อ่ะโอ้โอเราใกล้ทำพังแล้ว
Triangle Tango
please ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคน
เย้ ทำไมอ่ะ
มาดูกันนะว่าใครจะเป็นนักแกะน้ำตาลที่ดีที่สุด คลิปหน้า บ๊ายบาย
เดี๋ยวนะ อุ้ยเราจะแกะได้ไหมบ๊ายบาย